สวัสดีทุกคนเนี่ยโอ้ยดูทรงผมกระเซาะกระเซิงนะคะ วันนี้อีฟนะคะ จะไปที่วัดเทพลีลานะคะ เดี๋ยวจะไปไหว้พระทำบุญนิดหนึ่งเนาะ ก็ วันนี้ร้อนมากเลยดูสิดูสภาพรถสิเธอเราดูไม่ได้เลยเนี่ย เราก็ไม่รู้ สิว่า เราสวยๆเลยจ้า และแล้วนะคะ เราก็เข้ามาถึงวัดเนอะก็ทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีเป็นสังฆทานของทางวัดนะคะ ที่ให้บูชาอ่าทำบูชาแล้วก็ไปถวายข้างในได้นะคะ ส่วนด้านนี้ด้านนี้ก็จะมีปล่อยปลาด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันข้างในก่อนนะคะ ขออย่างนี้แล้วกันนะ นะคะแล้วก็ นี่นะคะแล้วก็ธูปสามดอก อะไร ไม่อย่าดับนะอย่าดับนะอย่าดับนะ ก็ตอนนี้นะคะอีฟก็ไหว้พระนะคะ เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวอีฟจะพาทุกคนนะคะ เดินดูบริเวณรอบๆวัดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวไปทำบุญกันด้วยนี่เตรียมเหรียญมาแล้วนะคะทุกคนเหรียญ <laughs> ไว้ทำบุญนะก็มีของใหญ่มากแต่ขอขออนุญาตติดของหน่อยของหน่อย อืม อ๋อ ช้างเรานะคะ ขออนุญาต เหรียญนะคะ ตามกำลังศรัทธานะ นะคะและอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็คือสามารถทำบุญเอ่อโลงศพนะคะสำหรับผู้ยากไร้ได้ด้วยเนาะ ก็มีเป็นขนมเป็นเลย นี่นะคะ น้องม้าน้องม้านะคะปีเกิดเราเองนะคะปีมะเมียนะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แต่ละวันเกิดเนาะ เจอกูแท้เจอกูแท้ไปแล้วเจอกูแท้เจอกูแท้ อุ้ยลงด้วยไม่ลงเศร้าใจนะคะเนี่ย ตรงนี้มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ ตรงศาลานี้นะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทำบุญถวายสังฆทานนะคะ เราสามารถมาทำบุญถวายสังฆทานได้ตรงฝั่งนี้เลยนะคะ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสังฆทานที่เป็นทางถังที่เขาจัดเตรียมแล้วอย่างเดียวนะคะ เราสามารถซื้อ ของมาแยกต่างหากได้นะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อเป็นพานใส่ให้นะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นสังฆทานอย่างเดียวเนาะนี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งของทางวัดนะคะ ก็จะมีตะไคร่หรือไอ้ไข่ด้วยนะคะสำหรับ ใครที่อยากจะมาขอพรนะคะ ก็คือมาขอโชคขอลาภที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ ดูสิ ไก่เยอะมากค่ะคนเขาก็มาถวายกันนะ ส่วนนี้ มีปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะเพิ่งเอามาตั้งใหม่นะคะ ก็คือไม่จำเป็นว่าต้องไปถึงหอจุฬามณีก็ได้นะคะ สามารถมาขอพรตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะ ส่วนด้านหลังข้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะ ก็คือใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ แนะนำเลยค่ะ มาที่วัดนี้นะคะ คือ ได้มีขอพรได้ครบเลยนะคะ โอ้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะอีฟไม่ไหวแล้วคือแบบสภาพดูสิคือแดดร้อนมากๆนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวอีฟขอกลับไปอาบน้ำที่ห้องก่อนแล้วกันแล้วก็คลิปหน้าก็ไม่รู้จะไปไหนดีนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ ก็วันนี้อยากไหว้พระนะคะ ก็เลยออกมาทำบุญนิดนึงเนาะก็ยังไงก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้อีฟไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ